หัวเบอร์เนอร์แบบ complete set นะ สวัสดีครับ Furnaces Channel ครับ วันนี้เรามีเตาหลอมอลูมิเนียมมาแนะนำครับ เตาหลอมรุ่นนี้เป็นเตาหลอมอลูมิเนียมขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ตัวนี้ใช้ระบบแก๊สหัวเบอร์เนอร์แบบอัตโนมัติเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ก็การหลอมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการควบคุมอุณหภูมิจากตู้ control นะฮะไปสั่งที่ตัวหัวเบอร์เนอร์ให้ทำงานนะครับ โดยจะมีชุดจ่ายแก๊สนะฮะ ตัวนี้เราทำเป็น demo นะฮะ ก็คือทดลองก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เบอร์เนอร์ก็จะทำความร้อนเป่าไปที่ภายในเบ้านะครับ ทำให้ภายในเบ้าอุณหภูมิสูงนะครับ ก็สามารถที่จะหลอมอลูมิเนียมที่เราใส่ไว้ในเบ้าเนี่ยหลอมให้ได้นะครับ ตัวนี้ปกติอุณหภูมิสูงสุดของของเตาหลอมอลูมิเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกินประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผู้ผลิตก็จะทำเผื่อไว้ก็อุณหภูมิสูงสุดก็อาจจะได้ถึง หนึ่งพัน นะฮะตอนนี้ แต่เวลาใช้จริงๆก็อาจจะไม่ถึงนะครับ โครงสร้างโดยรวมก็จะใช้เป็นเหล็ก เหล็กแผ่นนะฮะ ก็คือม้วนกลมเลยนะครับ ใช้เป็นเหล็กแผ่นหนานะครับ ม้วนกลมแล้วก็เชื่อมขึ้นรูปนะฮะ ส่วนฝาบนสังเกตจะเห็นเป็นวงแหวนนะฮะ ตัววงแหวนด้านบนเนี่ยจะใช้เป็นวงแหวนสำหรับยึดกับเบ้านะฮะตัวนี้เราก็จะสามารถที่จะดึงออกแล้วก็วางเบ้าเข้าไปนะฮะ แล้วก็วางไอ้ตัวแหวนตัวเนี้ยนะครับ เข้าไปเพื่อล็อกเบ้าไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเตาหลอมแบบตักนะครับ ตัวนี้ ตักเทของเรามีทั้งแบบตักแบบยกนะฮะ มีหลายแบบนะฮะตัวนี้ ส่วนด้านบนก็จะมีปล่องนะครับ สังเกตปล่องก็จะเป็นในลักษณะของความร้อนที่มาจากปล่องด้านในนะครับ ก็จะย้อนกลับมาที่ตัวปากเบ้านะครับ ก็สามารถที่จะทำให้อุณหภูมิของปากเบ้าเนี่ย ซึ่งใส่ชิ้นงานเข้าไปเนี่ย อุณหภูมิก็จะไม่เสียไม่สูญเสียนะครับ ตัวนี้ เราสามารถที่จะสวิงออกยกขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ตัวนี้ ตัวเซ็นเซอร์ก็ใช้เป็นเทอร์โมคัปเปิลนะฮะ เรามาดูชุดแก๊สกันนะครับ ตัวชุดแก๊สของเราใช้เป็น หัว burner แบบ Complete Set นะฮะ ตัวนี้ตัวนี้เราใช้ของ เอฟ บี อาร์ ครับ เป็นของอิตาลีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลรุ่น เอ็กซ์ ห้า นะครับ ตัวค่าความร้อนของเขา ได้ถึงประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย กิโลวัตต์ ผมจำผิดนะฮะ ตัวนี้ ระบบควบคุมของเขาก็จะใช้เป็นตัว solenoid valve ของดุ้งเลยนะฮะ แล้วก็มีชุดแก๊สนะครับ ตัวนี้ ปรับนะฮะ หัว burner รุ่นนี้ใช้เป็นหัว burner เป็น two stage นะฮะ ก็การทำงานของเขาจะเป็นลักษณะของ การทำงานแบบสองจังหวะ ก็คือหัวหนึ่ง ทำงานเลี้ยงอุณหภูมินะฮะ อีกหัวหนึ่งเป็นการทำงานแบบตัดต่อกรณีถ้าอุณหภูมิถึงแล้วเขาจะหยุดการทำงานนะครับ แล้วถ้าอุณหภูมิต่ำลงมาเขาจะทำงาน เปิดนะฮะ ตัวนี้ขึ้น ครับ ตัวนี้ โดยรวมก็ ขนาดก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าซื้อไปสองเตาแล้ว ตัวนี้จะเป็นเตาที่สามนะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะครับว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราทำเป็นชุด ทดลองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเปิดแก๊สให้ดู โอเค สังเกตแก๊สมาแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะเปิดของ burner นะฮะ สังเกตหัว burner เขาจะเริ่ม มีลม มี pressure ลมนะฮะตอนนี้ เกตเขาจะมีตัว สวิตช์สำหรับ reset นะครับ ตอนนี้ถ้าไม่ติด ก็มา reset ใหม่ รุ่นนี้ถ้าลมกับแก๊สไม่ สัมพันธ์กันเนี่ย ระบบเขาจะไม่ทำงานนะฮะ มันจะมีระบบ pressure switch alarm ต่างๆนะครับ เตือนนะครับ ปลอดภัยครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับตัวนี้ อ่าสังเกตตอนนี้จุดติดแล้วนะครับ สังเกตจะมี ตอนนี้เราไม่ได้ใส่เบ้านะฮะ เราไม่ได้ใส่เบ้านะฮะตอนนี้ เกตหัว burner เขา ไฟจะค่อนข้าง อันนี้เป็น stage แรกนะครับ ก็คือไฟจะยาวๆนะครับตอนนี้ รอนะครับ ตอนนี้ถ้าสมมติแก๊สไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดแก๊สดู ปิดแก๊สแล้วนะ ระบบเขาจะตัดการทำงานเลยนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้เราต่อพัดลมให้ทำงานตลอดนะครับ กันความร้อนย้อนกลับนะฮะตัวนี้ ก็ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียด จากเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยเลยครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ